ครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ มากันถึงคลิปที่ 6 กันแล้วนะครับโดยคลิปนี้นะครับพี่จะสอนในส่วนของเรื่อง ยางแล้วก็การแก้ปัญหาจากขยะพอลิเมอร์นะครับ ตาม หัวข้อในชีตของเรานะครับจะการแก้ปัญหาขยะพอลิเมอร์เนี่ยจะขึ้นก่อนนะครับ แต่ว่าพี่ขอข้ามไปสอนในส่วนของเรื่องยางกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เรื่องยางกันก่อนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยเรื่องยางนี้นะครับ ยางเนี่ย การ ลักษณะของยางที่ดีนะเราไปพูดถึงลักษณะของยางที่ดีกันก่อน ลักษณะของยางที่ดีนะครับ มันเนี่ยจะต้องมีความยืดหยุ่นนะครับ มีแรงต้านทานแรงดันที่สูงนะทนต่อการขัดถูนะครับ เป็นฉนวนนะครับ ทนน้ำทนน้ำมันพืชแล้วก็น้ำมันสัตว์นะครับ มีความเหนียวนะครับ แล้วก็อ่อนตัวเมื่อได้รับความร้อน และจะแข็ง แล้วก็เปราะเมื่ออุณหภูมิเนี่ย ต่ำนะครับ โดยยางนะครับมันจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือจะมียางธรรมชาติ แล้วก็ยางสังเคราะห์นะครับ นี่นะครับ ยางธรรมชาตินะครับ แล้วก็ยางสังเคราะห์ ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูยางธรรมชาติกันก่อน ยางธรรมชาตินะครับโมโนเมอร์ของยางธรรมชาตินะครับ จะชื่อว่าไอโซพรีนนะครับไอโซพรีน โครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนพอลิเมอร์นะครับพอลิเมอร์ของยางธรรมชาติเนี่ยก็คือพอลีไอโซพรีนนะครับ โดยมันจะเกิดพอลิเมอร์นะครับเป็นการเกิดพอลิเมอร์แบบเติมนะครับ พอลิเมอร์ แบบเติมนะครับ ทีนี้น้องไปดูโครงสร้างนะครับ อันนี้เป็นโครงสร้างที่เป็นพอลิเมอร์นะครับของยางพารานะครับ ที่เรียกว่าพอลีไอโซพรีนนะ น้องจะสังเกตได้ว่านะครับ มันเนี่ยมีโครงสร้างแบบ ซิสนะครับ โครงสร้างแบบซิสนะครับ ซึ่งเป็น โครงสร้างนี้นะครับจะเป็นโครงสร้างที่ไม่เสถียรนะครับเขียนไปนะครับว่าโครงสร้างไม่เสถียร เกิดแบบซิสนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะเกิดแบบซิสทุกโมเลกุลเลยนะ แบบซิส นี่นะครับ ทีนี้ยางธรรมชาติอีกตัวหนึ่งที่น้องควรจะรู้จักนะครับคือยางกัดตานะครับ ตะกี้เดี๋ยวพี่จะเอาโครงสร้างมาให้ดูนะครับนี่คือยางกัดตานะครับยางกัดตาเนี่ย โครงสร้างของมันเนี่ยจะเหมือนกับ ยางธรรมชาติ ตัวนี้เลยนะก็คือโมโนเมอร์กับพอลิเมอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่ายางกัดตาเนี่ยมันจะเกิดโครงสร้างแบบทรานนะครับมันจะเกิดโครงสร้างแบบทรานนะนี่ นะเกิดแบบทราน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ยางธรรมชาตินะครับ ซึ่งยางธรรมชาตินี้นะครับบางสมบัติเนี่ยมันก็แบบ เราไปใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่นะเราจึงสังเคราะห์ยางขึ้นมานะครับเพื่อที่ให้เราเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้อย่าง เต็มที่แล้วก็ตอบโจทย์กับสิ่งที่เราต้องการนะครับ มาดูยางสังเคราะห์กันครับ ยางสังเคราะห์ตัวแรกนะก็คือพอลิบิวทาไดอีนนะครับพอลิบิวทาไดอีนโมโนเมอร์นะครับโมโนเมอร์คือจะมีบิวทาไดอีนนะครับหรือว่า 1,3-บิวทาไดอีนโครงสร้างนะครับก็จะเป็นตาม โครงสร้างนี้เลยนะครับ ไปดูสมบัติของมันกันครับสมบัติของพอลิบิวทาไดอีนนะครับจะมีความยืดหยุ่นที่สูงนะครับแต่ว่ามันนิ่มนะครับแล้วก็สึกกร่อนได้ง่ายนะ ต่อมาตัวที่2คือยาง SBR นะครับ ยาง SBR หรือว่ายางสไตรีนบิวทาไดอีนนะครับ โดยยางตัวนี้นะครับจะเป็นพวกโคพอลิเมอร์นะครับโคพอลิเมอร์ก็คืออะไรมีโมโนเมอร์2ตัวนะครับ มีโมโนเมอร์2ตัวขึ้นไปนะครับ อันนี้มีโมโนเมอร์2ตัวนะครับก็คือจะมีสไตรีนนะครับมีสไตรีนแล้วก็บิวทาไดอีนนะครับ สมบัติของเขานะครับสมบัติของยางตัวนี้นะครับมันเนี่ยจะทนต่อการขัดถูนะครับแล้วก็เกิดปฏิกิริยากับออกซิเจนเนี่ย ได้ยากนะครับย้ำว่ายากกว่ายางธรรมชาตินะครับ ยืดหยุ่นต่ำนะครับยืดหยุ่นต่ำนะครับใช้ในการใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตยางรถยนต์นะครับใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตยางรถยนต์นะครับหรือนิยมนำมาทำเป็นพื้นรองเท้านะครับท่อสายยาง นะครับยางรัดแล้วก็ยางปูพื้นนะครับ ตัวที่2นะครับเราไปดูตัวที่3กันครับตัวที่3ก็คือยาง ABR ยาง ABR นะครับ หรือ ยางไนไทรนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือยางอะคริโลไนไทรบิวทาไดอีน มันเนี่ยเป็นโคพอลิเมอร์เช่นเดียวกันนะครับ มีโมโนเมอร์ 2 ตัวนะครับ ก็คืออะคริโลไนไทรนะครับ แล้วก็บิวทาไดอีนนะครับ ซึ่งน้องจะเห็นว่าอะคริโลไนไทรตัวนี้เนี่ย มันมีขั้วนะครับ เป็นโมเลกุลที่มีขั้วนะครับ ส่วนบิวทาไดอีนเนี่ย ไม่มีขั้วนะครับ พอมันมาโคกันแล้วเนี่ย มันทำให้สมบัติของยางตัวนี้นะครับ เป็น ยางที่ มีสมบัติเป็นแบบมีขั้วนะ มีขั้วแล้วก็ทนนะครับต่อน้ำ ต่อน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวทำละลายอินทรีย์นั่นเอง นี่ในส่วนของเรื่องยางนะครับไปสรุปกันครับ ยางมี 2 แบบก็คือยางธรรมชาติกับยางสังเคราะห์ ยางธรรมชาตินะครับโมโนเมอร์คือไอโซพรีน แล้วก็ พอลิเมอร์ของเขาก็คือโพลีไอโซพรีนนะครับ โดยยางธรรมชาติเนี่ยมันมีโครงสร้างที่ไม่เสถียรนะครับ มันใช้ประโยชน์ได้ไม่เยอะนะครับ มีทั้ง เกิดแบบซิสนะครับ แล้วก็แบบทรานนะครับ แบบทรานนะครับ คือยางกัดตานะ โครงสร้างกับ โครงสร้างของโมโนเมอร์แล้วก็พอลิเมอร์เนี่ยเหมือนกันนะครับ เพียงแต่เนี่ย เกิดแบบทรานนะครับ ต่อมายางสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์คือยางที่เราสังเคราะห์ขึ้นนะครับ มีอยู่ 3 ตัวนะครับ ยกตัวอย่างมา 3 ตัวคือโพลีบิวทาไดอีนนะครับ ยาง SBR แล้วก็ยาง ABR นะครับยาง ABR ยาง ตัวแรกนะครับโพลีบิวทาไดอีนมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ นิ่มสึกกร่อนง่ายนะครับ ต่อมายาง SBR เป็นโคพอลิเมอร์นะครับ มีโมโนเมอร์ 2 ตัวคือสไตรีนแล้วก็บิวทาไดอีนนะครับ ทนต่อการขัดถูนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย มีความยืดหยุ่นต่ำนะครับ แล้วก็จะนำไปผลิต ยางรถยนต์นะครับ ต่อมายาง ABR นะครับ เป็นโคพอลิเมอร์เช่นเดียวกัน มีโมโนเมอร์ 2 ตัวคืออะคริโลไนไตรกับ บิวทาไดอีนนะครับ สมบัติของเขาเนี่ยเป็นสมบัติ เป็นโมเลกุลที่มีขั้วนะครับ ทนต่อน้ำมันแล้วก็ตัวทำละลายอินทรีย์ นะครับ ตัวละลายอินทรีย์นะครับ อันนี้ในส่วนของเรื่องยางนะครับ เราไปดูเรื่องที่เราข้ามมานะครับ ก็คือการแก้ปัญหาจากขยะพอลิเมอร์นะครับ การแก้ปัญหาจากขยะพอลิเมอร์นะครับ เราเนี่ยจะแก้ปัญหาได้อย่างไรก็คือเราเนี่ยต้องลดการใช้ถูกไหมครับ ลดการใช้ลดปัญหาขยะพอลิเมอร์นะครับ โดยวิธีที่จะยกมานะครับอยู่ 3 วิธีนะครับ ก็คือ 1 ก็คือการลดการใช้หรือว่าที่เรียกว่า reduce นะครับ อย่างเช่น เราใช้ซ้ำได้ไหมครับ เราใช้ซ้ำเราไม่ได้เอาของใหม่แต่เราใช้อันเดิมซ้ำอันนี้ก็คือเป็นการลดการใช้นะครับ ก็คือการลด ของใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือใช้ซ้ำนะครับ เป็นการ แก้ไขปัญหานะครับ ลดปัญหาขยะพลาสติกที่มีต้นทุนต่ำนะครับ พลาสติกที่มีต้นทุนต่ำ ต่อมาอันที่ 2 ก็คือการรีไซเคิลนะครับ การรีไซเคิลตัวนี้เนี่ยเป็นการ ลดขยะที่มีต้นทุนสูงนะครับ ซึ่งพอเราเอามารีไซเคิลปุ๊บเนี่ย ก็คือเราจะเอามาหลอมแล้วก็สร้างเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ มันจะได้พลาสติกที่ต่างไปจากเดิมนะ มันจะได้พลาสติกที่ต่างไปจากเดิมนะครับ โดย พลาสติกที่เราสามารถรีไซเคิลได้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่ามันเป็นประเภทนี้ ประเภทนี้ ประเภทนี้แต่ละประเภทนะครับ โดยสัญลักษณ์เนี่ยจะมีทั้งหมด 7 สัญลักษณ์นะครับ แต่ที่ยกมาให้เนี่ยมีเพียงแค่ 4 สัญลักษณ์นะครับ ที่ออกข้อสอบบ่อยนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ตัวแรกนะครับ มันจะมีเลข 1 ตรงนี้นะครับ เลข 1 ตรงกลางนะครับ แล้วก็มี PET นะครับ PET ประเภทที่ 1 นะครับคือ PET นะครับ เป็นพลาสติกที่ใช้ในการผลิตขวดน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นน้องลองไปสังเกตดูนะครับ ใต้ขวดน้ำเนี่ยมันจะมี สัญลักษณ์นี้อยู่นะครับ เนี่ยสัญลักษณ์ PET เนี่ย ประเภทพลาสติกประเภทที่ 1 นะครับ อยู่นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ โดยเมื่อเรานำไปรีไซเคิลแล้วเนี่ย มันก็จะกลายมาเป็นเสื้อกันหนาวนะครับ หรือว่าพรมก็ได้นะครับ ต่อมาพลาสติกประเภทที่ 2 นะครับ คือ HDPE นะครับ HDPE หรือว่า High Density Polyethylene นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นพลาสติกที่ใช้ในการผลิตถุงหูหิ้วนะครับ ถุงหูหิ้ว ขวดน้ำก็มีเช่นกันนะครับ เมื่อ เราเอาไปรีไซเคิลนะครับ มันก็จะสามารถนำมาทำเป็นฉนวนกันความร้อนได้นะครับ รวมถึงเสื้อกีฬาได้ด้วยนะครับ ต่อมายางประเภทที่พลาสติกประเภทที่ 3 นะครับ ก็คือ PVC นะครับ Polyvinyl Chloride นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาใช้ในการผลิตท่อน้ำนะ ก็คือท่อ PVC นั่นเองนะครับ ใส่ยางนะครับ เมื่อนำมารีไซเคิลเนี่ยก็จะกลายไปเป็นแผ่นยางปูพื้นนะครับ แผ่นยางปูพื้น ต่อมาประเภทที่ 4 นะครับ LDPE นะครับ Low Density Polyethylene นะครับ ตัวนี้เนี่ย ใช้ในการผลิตถุงใส่ของนะครับ ซึ่ง เมื่อเรารีไซเคิลเนี่ยก็จะมากลายเป็นถุงขยะนะครับ พวกถุงดำพวกนี้นะครับ อันนี้ในส่วนของการรีไซเคิลนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็คือนำไปหลอมทำให้ได้พลาสติกที่ต่างไปจากเดิมนะครับ ต่อมาตัวที่ 3 นะครับ ก็คือการใช้พอลิเมอร์ที่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะครับ ใช้พอลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะครับ จะยกตัวอย่างนะครับ เช่นโพลีบิวทิลีนซัคซิเนตนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถนำไปใช้ในการทำเป็นฟิล์มทางการเกษตรนะครับ แล้วก็วัสดุทางการแพทย์นะครับ ก็คือ มันเนี่ยสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะครับ โครงสร้างของเขานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ โพลีบิวทิลีนซักซิเนตนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ การแก้ปัญหาจากขยะพอลิเมอร์นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับก็คือ 1 ลดการใช้นะครับ reduce ก็คือการใช้ของเดิมเนี่ยซ้ำต่อมาข้อที่ 2 คือการ recycle นะครับ การ recycle เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากพลาสติกเดิมไปเป็นอีกพลาสติกหนึ่งก็คือเปลี่ยน ที่ต่างไปจากเดิมนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์พลาสติกมีด้วยกันทั้งหมด 7 สัญลักษณ์นะครับ แต่ยกมาให้เพียง 4 สัญลักษณ์นะครับ คือ PET HDPE นะครับ PVC นะครับ LDPE นะครับ ต่อมาข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นะครับ เป็นการใช้พอลิเมอร์ที่สามารถย่อยสลายได้นะครับ ทางชีวภาพนะครับ ตัวอย่างเช่น โพลีบิวทิลีนซักซิเนตนะครับนำไปทำเป็นฟิล์มทางการเกษตรนะครับ วัสดุทางการแพทย์นะครับ อันนี้เนี่ยเอาไปทำเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะครับ ฟิล์มทางการเกษตรก็คือมัน ใช้ในการปลูกพืชแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวพี่จะพาไป ทำ โจทย์นะครับทำโจทย์นะครับ โอเคครับ